สวัสดีค่ะ ทักทายก่อนนอนนะคะ เสร็จภารกิจส่วนตัวแล้วอาบน้ำอาบท่าเราก็ถึงเวลาที่จะเข้านอนแล้วนะคะ ก็เลยแวะมาพูดคุยวันนี้ก็จะ มาสวดมนต์ ก่อนนอนกันก่อนเข้านอนนะคะทำจิตใจให้เบิกบานเพื่อที่จะได้หลับเป็นสุขนะคะ ก่อนนอน ถ้า ท้องว่างหรือรู้สึกหิวก็หานมดื่มนะคะ เพราะว่า ผู้อ่านเป็น แสบกระเพาะนะคะก็เลย หาอะไรรองท้องก่อนนอนก่อนแล้วก็ ที่สำคัญ เราอยากจะควบคุมน้ำหนักและไม่ให้แสบท้องนะคะ ผู้อ่านมี ผง รากบัวนะคะ ตัวนี้คุมหิว สำหรับผู้หญิงหรือใครต้องการที่จะลดน้ำหนัก ช่วงกลางคืนเราหิวใช่ไหมคะ อยากจะหานู่นหานี่รับทานใช่ไหมคะทีนี้ น้ำหนักก็อยากจะควบคุม ไม่รู้จะหาอะไรที่ว่ามีประโยชน์ด้วยแล้วก็ ทำให้หลับสบายแล้วก็ควบคุมความหิวด้วยอิ่มด้วยนะคะตัวนี้เลยแนะนำนะคะผงรากบัว ช่วยได้จริงๆผู้อ่าน ทานแล้วนะคะมันก็จะทำให้เราอยู่ท้องนอนหลับ เป็นสุขมากขึ้นนะคะ <laughs> ชงกับน้ำร้อนอุ่นๆรับทานได้เลยนะคะ หน้าช่องเราก็มีนะคะถ้าสนใจก็ ลองไปสนับสนุนกันดูนะคะ แล้วนอกเสียจาก ผงรากบัวแล้ว ก็ยังมีอาหารเสริมคอลลาเจนอะไรต่างๆนะคะ หน้าช่อง ที่ตะกร้าได้นะคะ แล้วก็ นอนเป็นสุขแล้วนะคะแล้วก็เช้ามาอย่าลืมนะขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ <laughs> ขอบคุณค่ะ น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อนนอนก็ดีหรือหลังตื่นนอนเช้ามานะคะ พกไว้ที่ห้องเลยนะคะดื่ม เพื่อที่จะสุขภาพผิวพรรณ น้ำในร่างกายนะคะใช่ไหมน้ำในเราเดี๋ยว ขอกดแป๊บหนึ่ง ติดตามกลับเลยขอบคุณนะคะ ใครล่ะ <laughs> ในร่างกายส่วนมากที่ในร่างกายคนเรานะคะ ก็จะมีน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ และถ้าเลือดเราข้นเลือดเราเหนียวนะคะ มันก็จะทำให้เราสูบฉีด ไม่ค่อยดีนะคะ เราทานน้ำในอุณหภูมิห้องไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ ระหว่างวันดื่มบ่อยๆ แต่ไม่ใช่ดื่ม อึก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 นะคะ หิวแล้วก็ดื่มงั้นผิดวิธีนะคะ ต้องดื่มระหว่างวัน สักพักหนึ่งแก้วหนึ่งสักพักหนึ่ง และช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ดื่มบ่อยๆ จิบบ่อยๆ ทำให้ร่างกาย ในร่างกายที่เราต้องการน้ำนะคะ มันก็จะได้มีน้ำ เผาผลาญ แล้วก็มันก็ช่วยลดน้ำหนักได้จริงๆนะคะ แค่ดื่มน้ำให้ถูกวิธีนะคะ น้ำเปล่าในอุณหภูมิห้องเนี่ยนะคะ ปักหมุดสินค้าเพื่อ ลองไปดูเนาะ <laughs> ปักหมุด ปักหมุด โอเค อ๋อ ปักหมุดได้อย่างเดียวนะคะ เรียบร้อย เอาละค่ะ มา ถวายพรพระอิติปิโสกันดีกว่านะคะ ค่ำคืนนี้ จะได้หลับเป็นสุข ตื่นมาพรุ่งนี้วันจันทร์จะได้มีชีวิตชีวา สู้งาน สาธุ <laughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <laughs> ตาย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  <laughs> อย่าแซวอย่างนี้นะ <laughs> หลุดเลย <laughs> ลืมบทสวดเลย ไม่แล้วนะคะ โอเคนะคะ จะเข้า ถวายพระพรแล้วนะคะ ก้มหน้าก้มตาดู ใบลานแล้วนะคะ ไฟมันสะท้อน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ พุทธคุณนะคะ สวากขาโตภควโต สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตังโพ วินยูหิติ ธรรมคุณนะคะ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามิจิปะปิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยาทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุระเขตตังโลกสาติ สังฆคุณนะคะ สาธุ สัพเพสัปตาอเวราโหนตุ อัพยาปัชชาอนิคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อิทังเม อิทังเมสุ อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ อิทังเมสุขิตาโหนตุ มาตาปิตุนัง อิทังเมยาตโยโหนตุ อิทังเมสุขิตาโหนตุ ยาตโย สาธุ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ค่ำคืนนี้ แล้วก็ มีพลังกายพลังใจที่จะ สู้ชีวิต ในพรุ่งนี้เช้าที่เรา ยังได้ตื่นขึ้นมานะคะ <laughs> อาบน้ำอาบท่าหน้าสดนะคะ คิ้วก็จะบางๆนิดนึง ถ้าใครอยากมีคิ้วก็ไปที่ช่อง ร้านค้าได้เนาะ คิ้ว เขียนคิ้วยังไงให้ติดทนใช้ทั้งวันนะคะ คนทำงานผู้หญิง จะมีปัญหาในการเขียนคิ้ว แล้วก็ ระหว่างวันมันจะหลุด เขาเรียกอะไรนะ ไม่ติดทน บางทีเหงื่อ คนหน้ามันมากๆ เหงื่อออกนะคะ มันก็จะจางลงได้ อย่างเงี้ย ก็ต้องคอยเติมระหว่างวันนะคะ แต่ถ้าใช้ คิ้ว ในหน้า สินค้าของผู้อ่านนะคะ จะติดทน แล้วก็ อยู่ได้นาน ถ้าเราไม่ได้ไปล้างหน้าด้วยสบู่ออกนะคะ มีรีวิวอยู่นะคะ ทำยังไงให้หน้าใส <laughs> ทำยังไงดีเนาะ จะบอกไงดี ได้หัวเรื่องแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะถ้า มีโอกาสจะมาไลฟ์สดตอนเช้า หรือ ตอนค่ำๆก็ได้กลับจากทำงานนะคะมาพูดคุยกันว่าเราทำอย่างไรให้หน้ามัน หน้าใสหน้าสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ้ยไม่ใช่กลับกัน <laughs> หน้าสดแล้วยังใสนะคะเมื่อก่อนก็มีตรงเนี้ยเนี่ยตอนที่เครียดมากๆนะคะตรงนี้ก็จะย่นนะคะเป็นร่อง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  ร่องเพราะความเครียดในการ ปัญหาหลายๆอย่างเราก็จะขมวดคิ้วอย่างเงี้ยพยายามอย่าไปขมวดคิ้วนะแต่ว่า ห้ามก็ไม่ได้เนาะคนเรามันเครียด จะบอกก็ไม่ได้นะคะมันต้องปรับที่ใจเรา ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะว่าผู้อ่านก็ผ่านมาแล้วก็เป็นมันก็ถึงได้มีรอยย่นนะคะ <laughs> แต่เราค่อยๆปรับค่อยๆมีสติกับ สิ่งเหล่านั้นแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น <laughs> ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุก ที่เข้าร่วมนะคะ ขอบคุณหัวใจด้วยนะคะที่ส่งมอบให้กันรัวๆ ชานมสักแก้วก็ยังดีนะ <laughs> ตั้งเป้าไว้2แก้วเนี่ย <laughs> ไม่เสถียรกับหัวข้อเลยวันนี้เลยนะคะว่าจะควบคุมน้ำหนักอย่างไรนะคะ ทานได้ดื่มได้นะคะ แต่ว่าระหว่างวันแค่1แก้วก็พอแล้วก็อย่าลืม ดื่มน้ำสะอาด ควบคุมตัวเองนะคะว่าอย่าทานในเมื่อวันนี้ฉันทานชานมไข่มุกแล้ว1แก้ว ของหวานก็ อย่าไปเพิ่มมันมากนักนะคะพวก ขนมเค้กของหวานที่มีแป้งเนี่ยค่ะตัวดีเลยตัวร้ายเลยนะคะ สมมติละสบายใจละเราก็ไปนอนกันดีกว่านะคะพรุ่งนี้เราจะได้มีแรงไปทำงานแวะมาทักทายพูดคุย วันละนิดวันละหน่อยให้ได้รู้จักกันให้ได้เห็นหน้ากันนะคะหายหน้าหายตาไป 6-7 เดือน วันนี้กลับมา พูดคุย <laughs> แล้วมีอะไรดีๆจะมาแนะนำกันนะคะไปละ